สวัสดี FC และทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะสำหรับวันนี้รจนาพามาอยู่ที่ แปลงผักค่ะที่ทำค้างไว้เมื่อรอบที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มาทำต่อนะคะ เพราะว่าไม่มีผ้าสแลมนะคะเพิ่งไปซื้อมาแล้วก็ซื้อตะข่ายล้อมรอบมาวันนี้ก็มาเริ่มทำแล้วค่ะ วันนี้รจนากับพี่นายเพิ่งกลับจากธุระค่ะ ประมาณ 4:30 5 โมงค่ะเพิ่งมาถึงตอนเย็นๆนี่เองนะคะรจนาก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ว่าพี่นายก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำแปลงผักต่อนะคะรจนาก็จะขุดแปลงผักไว้ทั้งหมด3แปลงนะคะแล้วก็จะพูนร่องเพื่อที่จะปลูกต้นพริกต้นมะเขือเทศอีกนะคะ ที่เหลือสัก 3-4 ร่องนะคะ รจนาก็ได้ขุดไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาช่วยกันทำต่อมาขุดต่อนะคะ อันนี้ก็จะมีพี่นายแล้วก็หลานชายนะคะ มาช่วยกันทำหลังคา ผ้าสแลมนะคะ อันนี้ร่อง รจนาเพิ่งขุดเมื่อกี้ค่ะ ได้2ร่องแล้วก็แปลงผักอีก3แปลงนะคะ ข้างในนี้3แปลง อันนี้ขุดไว้นะคะ ยังไม่ได้ลง เมล็ดผักเลยค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อของเพิ่งกลับมาตอนเย็นๆ ซื้อหลังคานะคะมา มุงบ้านนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะสงสัยทักถามเข้ามาเรื่องของห้องน้ำของเรือนรจนานะคะ เดี๋ยวรจนาจะไปอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าห้องน้ำอยู่ส่วนไหนของตัวบ้านนะคะค่ะเดี๋ยวรจนาจะพาขึ้นไปดูนะคะ ตอนนี้รจนาขึ้นมาอยู่บนตัวบ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ส่วนนี้ที่เห็นอยู่ ห้องน้ำรจนาจะอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ตรงที่บันไดตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ความกว้าง1.30 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาว1.50 เมตรนะคะ จะอยู่มุมนี้เป็นห้องน้ำเล็กๆนะคะ พอได้ใช้นะคะ ถามว่าทำไมทำหลังเล็กนะคะ เพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยนะคะ ถ้าเรารอทำหลังใหญ่เราก็จะไม่ได้อยู่ง่ายนะคะ อันนี้วิวหลังห้องนะคะ หลังห้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หันไปทาง ขวามือก็จะเป็นแปลงผักนะคะ มุมนี้นะคะ นี่ ก็จะอยู่ใกล้น้ำค่ะ เวลานั้นรจนาจะได้รดน้ำสะดวกสะดวกนะคะ หรือไม่ก็ใช้สายยางเลย เดี๋ยวเราไปทำแปลงผักกันต่อเลยนะคะ ทักทาย FC หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> นายคนเดินป่าล่ะ ไหนอยู่ไหน <laughs> เขียวไปหมดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
FC ทุกท่านครับผม
ไปเดี๋ยวรจนาจะขุดแปลงผักรจนาต่อแล้วค่ะ ว่าสติ ว่าได้เปลี่ยนชุดเนาะมันเปื้อนเดี๋ยวเปลี่ยนหลายชุดเปลืองเดี๋ยวกะเฮ็ดกับข้าวอาบน้ำแล้ว
จังซี่นี่ดี
เอา ใส่แล้วมันก็ต้องเปื้อนเนาะก็เอาไว้ใส่มื้ออื่นเที่ยเดียวตัว
โอ้จังซี่ดี ตอนคืนนี่แหละจะตก นะ ฝนน่ะ ฝนตก อ๋อ
น้องเอิร์ธขับมาพี่เลย น้องเอิร์ธเอาปุ๋ยมาแล้วค่ะ ตรงมานี่ลูก กระสันก็เอาเลยใส่รถเข็นหน่อยนั่นอยู่มา
มันบ่หนักหรอ
เดี๋ยวทำแปลงผักเสร็จแล้วจนาจะพาไปทำกับข้าวค่ะ มีปลาอะไรนะ ปลาตอง
ปลาตอง
มีปลาตองค่ะ พอดีหลานไปหาปลาไปดักปลาตองได้มา 2ตัว
ปลาตอง ปลาตองถ้าว่าภาษาบางคนเขาเอิ้นปลาฉลาด
ปลาฉลาด ปลาตองหรือปลาฉลาดนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเอามาทำทอดมันเนาะไอ้นายเนาะ ทอดมันแล้วก็
ลาบ
ลาบ เดี๋ยวรจนาจะทำลาบปลาตองค่ะ มันจะมีทอดมันปลาตอง มันก็จะขั้นตอนยุ่งยากกว่าลาบนะคะ เพราะว่า มันต้องตำพริกแกงค่ะ ถ้าเป็นทอดมันปลาตอง เดี๋ยวรจนาจะทำลาบปลาตองนะคะ แล้วก็จะมี หอย เสียดายค่ะ มีปลาซิวกับกุ้งเล็กๆน้อยๆ ไม่งั้นรจนาจะทำหมกปลาซิว เดี๋ยวทำแปลงผักเสร็จก็จะเข้าครัวไปทำกับข้าวแล้วค่ะ
ผู้บายคาโค้งสิบ่ยองขาด
ยอมจังได ชุมชน
ทำประตูเขาตรงไหน ตรงนี้
ทำประตูตรงนี้ โอ้ยน้องเอิร์ธก็เอาถุงแหลกก่อนว่ะลูกมันจึงดึงง่ายนู้นดึงถุงน่ะมันก็ติดถุงแหลกตัว โอ้ย เอามาไว้ในนี่ เอาวางไว้เด้ออย่าเพิ่งหด แล้วแม่ปลูกแล้วก่อนค่อยหด โอ้ ต้นบักพริกคืองอล่ะ เมื่อยละติหอบละติ ไอ้นายมันนี่เฮาไปเฮ็ดกับข้าวซอยกันเนาะ
อืม
เนี่ย
ไม่เป็นเลย
เฮ็ดบ่เป็นหยังไอ้นายก็ไปสับปลาให้อูเดี๋ยวอูจะเฮ็ดเอง
เอิร์ธไปซับปลาไป
เอิร์ดมื้อนี้เอิร์ดจะไปกินข้าวบ้านยายเด้มื้อนี้ เอิร์ดบอกว่า
เอิร์ธไปกินข้าวบ้านยายบ่
จะไปกินน้ำพริกกะปิ
ยายเฮ็ดได้หยัง
ฮะ ยังสรุป
ปลาทู
เออน้ำพริกกะปิ
เอิร์ธเลี้ยงไป
ค่ะวันนี้รจนาก็เข้ามาอยู่ในครัวแล้วนะคะ หลังจากทำแปลงผักทำยังไม่เสร็จเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อค่ำซะก่อนก็เลยพากันเข้ามาทำครัว วันนี้รจนามีผู้ช่วยด้วยนะคะ ผู้ช่วยกุ๊ก วันนี้รจนามีผู้ช่วยครัวด้วยค่ะไอ้นายมานั่งจับนี่ มานั่งจับนี่ก็ได้
เดี๋ยว
ไอ้นายขาเยอะ ตัวแบบไง
หมูตัวน้อยไม่ตัวนี้
อันเอาแต่หัวออก <laughs> สำหรับวันนี้รจนามีผู้ช่วยพ่อครัวนะคะ วันนี้เราได้เมนูเป็นลาบปลาตองนะคะ พอดีหลานชายไปอหย่างก็ไปเก็บเอาดิ
เออไปสูบปลาสูบน้ำจากหน้าไปใส่ตะกร้า น้ำแห้งก็เลยจับได้ปลา
ก็ได้ปลาตองมา2ตัวนะคะ ก็เลยว่าจะทำลาบ ปลาตองนะคะรจนาก็เลยให้พี่นายทำปลาแล้วก็สับให้ค่ะรจนาก็จะลาบนะคะ
ก็
ผัก
เอิ้นหยังนะก็เอิ้นว่าชำแหละเอามาแต่เฉพาะแต่เนื้อ
ชำแหละเอาเฉพาะเนื้อนะคะ นี่สวยงามมากเลย
สวยงาม โอ้ยปลาตองเฮ็ดยากเลยนะนี่
ปลาตองปลาเนื้ออ่อน
ชำแหละ เอาก้างออกหมดเลย
ผักก็จะมีนั่นเลยค่ะ ผักกาดขาวอยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีบักแข้งนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ วันนี้กินลาบปลาตองนะคะ
บักแข้ง บักแข้ง หรือว่ามะเขือพวง บางคนบ่รู้จักบักแข้ง วันนี้น้องเอิร์ธไม่รอกิน ลาบปลาตองด้วยเลยครับผม เพราะว่ายายทำน้ำพริกปลาทู เป็นกับข้าวโปรดของน้องเอิร์ธก็เลยรีบกลับบ้านเลยครับผม
ทำแปลงผักช่วยกันเสร็จก็กลับบ้านเลยค่ะน้องเอิร์ธ ตอนนี้ปลาตองของรจนาก็ถูกสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรจนาจะเอาไปลวนให้สุกนะคะ รจนาก็ทำตามสูตรของรจนาเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ทำตามอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ทำเหมือนลาบทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลวนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนกลางคืน ไฟไม่ค่อยสว่าง รจนาก็จะคั่วปลาตองให้สุกก่อนนะคะ น้ำก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ มาค่ะ รจนาจะพาลาบปลาตองนะคะ เมนูวันนี้ ผงชูรสค่ะ หมดพอดีมีนิดนึง แล้วก็พริกป่นนะคะ พริกผง น้ำปลา ร้านิดหน่อยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ
เอาเลย
หอมแท้ หอมบักนาวกับบักพริกผง
โอ้ได้ถ้วยบักใหญ่เลยตัวนี้แหม
อืม
ตอนฟัก ตอนสับนั่น คือจั่งน้อยๆเนาะพอเราเอาไป
อืม
เอิ้นหยังนะเอิ้นร่วนบ่
เอาไปคั่วให้สุก
เอาไปคั่วให้สุกได้บักหลายเลยตัวนี้แหม
เดี๋ยวชิม
มันขึ้นเชียวนะมันฟูขึ้นเนาะ
ค่ะ เออก็ใส่ผักใส่หยังลงไปใส่ข้าวคั่ว
ขาดอิหยัง
อืม เนื้อปลานุ่มอ่ะ
เนื้อปลานุ่มนะ
อืม น่าจะใส่บักพริกอีกอยู่
มันบ่เผ็ดแม่นบ่
เดี๋ยว ให้นายชิมก่อน
อืม
แซ่บเนาะ
นุ่มดีเนื้อปลา
อืม
หน้าตาน่าทานมากเลยครับ ลาบปลาตองหรือว่าลาบปลาฉลาดครับผม ขาดไม่ได้ก็จะเป็นนี่ครับผัก บักแข้ง หรือว่ามะเขือพวงครับผม <laughs> ของโปรดของผมเลยครับผม รจนาก็กำลังตักข้าวอยู่ครับผม
มาแล้วค่ะ
มาครับพี่น้อง FC ทุกท่านกินข้าวพร้อมกัน
มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน
กับผมกับรจนาครับผม
กินข้าวนำกันเด้อจ้า มาเด้อกินข้าวหลายบ่
ตักข้าวค่อยมากันหลายๆตัว
ตักข้าวหลายบ่
เออ
อือหือ ลาบปลา
หน้าตาก็เหมือนลาบหมูลาบหยังเหรอเนาะ
หัดกินบักแข้งเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> รจนาหัดกินบักแข้ง
อืม เข้ากันอยู่ด้วยเหรอก็ลาบ หมกแข้ง
อืม
ไอ้มีเมนูทอดมันปลากระป๋อง
อือหือกูเคยเห็นอยู่
อืม ครับเอิดเฮ็ดกินเที่ยหนึงแล้วทอดมันปลากระป๋อง
เจ๊แซ่บปะ
อืม
เอามาตำตำใส่หยังใส่แป้งนำบ่
ใส่แป้งใส่ไข่
อืมแป้งหยัง
แป้งฟูนี่แหละแป้งฟูโกกิเนี่ย
อืมอืมอืม
ใส่ไข่
แล้วน้ำมันล่ะก็ใส่เบิดแม่นบ่
น้ำปลากระป๋องใส่เบิดเลย
น้ำปลากระป๋อง อืมน่าสน
อืม แซ่บเลยล่ะมันก็ทอดขึ้นมาแล้วก็ใส่ถั่วนี่แหละ
อ่าหั่น
ถั่วฝักยาว อืม
ตำพริกแกงเนาะ
พริกแกง
อืม ค่ะสำหรับวันนี้รจนากับ พี่นายก็
อืม
กินข้าวกินปลาอิ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ <laughs> แน่นเลยค่ะ แล้วก็มานั่งกินขนมต่อ ขนม ของฝาก <laughs> จากเชียงใหม่นะคะ วันนี้
ของฝากจากคุณยายตุ่ม
โอ้เอาอีกแล้ว
อิหยังบอกหอย หอยเชอรี่
สำหรับวันนี้รจนากับพี่นายก็จะขอลาไปก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแล้วค่ะ รจนาก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่องรจนานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็คนดีๆรอบข้างนะคะสำหรับวันนี้รจนาก็ขอกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.